สวัสดีครับ ในภาพนี้ท่านจะเห็นว่าบ้านนี้กำลัง มีการปรับปรุง นะ ปรับปรุงนะฮะ รีโนเวทอะไรเงี้ยนะ ก็รกๆอย่างนี้นะครับตาม สไตล์นะฮะ ทีนี้ ที่ผมนำภาพนี้ขึ้นมาเป็นบ้านภายในบ้านต้องปรับปรุงนี่ เพื่อที่จะสื่อความหมายไปยัง บ้านทุกหลังที่มีเลขที่บ้านนะฮะ ต่อไปนี้ต้องปรับปรุง เรื่องอำนาจ นะ เพราะภายในบ้านนั้นมีอำนาจอธิปไตย นะ อยู่ที่บัตรประชาชนเพราะฉะนั้นบ้านทุกหลังเนี่ยจะมีเจ้าบ้านใช่ไหม เจ้าบ้านก็มีบัตรประชาชนก็มีอำนาจอธิปไตย นะ และอำนาจอธิปไตยที่ท่านมีเนี่ย ไม่ใช่มีแค่ภายในพื้นที่บ้านของท่านนะที่เป็นโฉนด และมีรูปร่างแผ่นดินโฉนดของท่านอ่ะและมีตาคุดรับรอง นะ ท่าน มีสิทธิ์ภายในบ้านเต็มที่ถูกไหมเหมือนกับเป็นประเทศเล็กๆอ่ะ บ้านหลังหนึ่งก็เหมือนประเทศหลังหนึ่งอ่ะ แล้วมีตาคุดรับรองต่างหาก นะท่านเป็นเจ้าของ โฉนดนี้ที่ดินตรงเนี้ย ใครเข้ามาลุกล้ำ เสียชีวิต โดยท่านไม่ต้องรับผิดชอบเลยนะก็ถือว่าบุกรุกนะเป็นแบบนี้ ไอ้อย่างนี้ท่านรู้ท่านทราบกันอยู่แล้วนะ บ้านแต่ละหลัง แต่ทีนี้ผมจะให้ท่านรู้ท่านทราบอีกอันหนึ่งก็คือท่านมีอำนาจอธิปไตยจากร.7ให้มา90 ปีท่านใช้ไม่เป็น แต่ท่านมีอยู่แล้วกับตัว ทีนี้ท่านสามารถใช้ได้ ในระดับบ้าน แล้วก็ระดับประเทศเลย เพราะอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจ ของประเทศเป็นอำนาจสั่งการ ทีนี้ประเทศเนี่ย ถ้าเป็นประเทศไทยขวานทองใช่ไหม ถ้าเราส่องขึ้นเป็นนกมองลงมาก็จะเห็นเป็นรูปขวานทองอันนี้ ประเทศไทยนะ ท่านก็มีสิทธิ์ภายในประเทศใช้อำนาจอธิปไตย โดยใช้บัตรประชาชนนั่นแหละมีสิทธิ์ที่จะใช้ นะมีสิทธิ์ที่จะใช้เต็มที่เลยเป็นอำนาจสูงสุด ท่านเป็นอำนาจสูงสุดเหมือนกับเป็นพระมหากษัตริย์นั่นเลย ฟังเรื่องราวที่ผมจะพูดให้ดีๆนะให้เข้าใจแจ่มแจ้งนะครับ เพราะจะเป็นประโยชน์ท่านอย่างมหาศาลเลยยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ เหมือนท่านไปฟังสูตรลับลอตเตอรี่หรือไปฟังสูตรลับอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนกันผมกำลังจะบอกสูตรลับอันเป็นเทคนิคชั้นสูงที่ท่าน ต้องตั้งอกตั้งใจทุกคนที่มีบัตรประชาชน ที่ อยู่บ้านใดบ้านหนึ่งที่มีสมุดทะเบียนบ้านอยู่ ในสมุดทะเบียนบ้านจะบอกว่าท่านเป็นคนอยู่เป็นลูกบ้านเนี้ย นั่นแหละทำให้ท่านมีอำนาจ ของเราเจ็ด มีอำนาจเป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์นั่นเอง เป็นอำนาจอธิปไตยเขาเรียกอำนาจอธิปไตย นั่นแหละ ท่านมีแม้แต่รัฐธรรมนูญก็เขียนไว้รัฐธรรมนูญก็เขียนบอกนะครับ อำนาจอธิปไตยเนี่ย นะครับ เป็นของประชาชนนะครับเป็นของประชาชนนะครับอำนาจอธิปไตย ตัวรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจอธิปไตยนะครับเป็นแค่กระดาษกับหมึกแต่อ่านแล้วได้ ความหมายหรือข้อความว่าเป็นกฎกติกาแบบนี้บอกที่ไปที่มานะ ตัวรัฐธรรมนูญไม่มีแต่รัฐธรรมนูญไปมีกฎกติกาบอกว่าเอ้า อำนาจที่ประชาชนมีอยู่เนี่ยทั้งประเทศเนี่ยนะที่ร.7ให้มาเนี่ย ไม่ให้ประชาชนใช้รัฐธรรมนูญไม่ให้ใช้นะแต่เอาของประชาชนไป1/3ก็เรียกว่า1ดุล1/3หรือ 33.33% เนี่ย เอาไปให้รัฐสภา ไปให้ประธานรัฐสภานะ1ดุล แล้วก็เอาอำนาจของประชาชนเนี่ยทั้งประเทศเลยนะ เอาไปอีก 33.33% หรือดุลที่2เอาไปให้ใคร ไปให้นายกรัฐมนตรี แล้วเอาอีกอำนาจของประชาชนทั้งประเทศเนี่ยแหละ เอาไปอีก 33.33% ซึ่งเป็นดุลที่3เอาไปให้ประธานศาล เพราะฉะนั้น ศาล นะฮะนิติบัญญัติแล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ย เขาใช้อำนาจของประชาชนอยู่ เขาเป็นผู้ใช้ประชาชนไม่ได้ใช้ เพราะว่า สามอันเนี้ยรัฐธรรมนูญเอาไปให้ทั้งสามอันนี้ มันก็เหมือนกับประชาชนจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันก็หมดไปเลยเหลือศูนย์ เหลือ 0% ฉันไม่มีอำนาจเลย นะ อันนี้ต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องของ ท่านนึกถึงลิขสิทธิ์แล้วกันลิขสิทธิ์คืออำนาจอธิปไตยเนี่ย เป็นอำนาจที่อยู่กับท่านตลอดเวลาทุกวินาทีนะ ไม่ใช่ว่ารัฐธรรมนูญเอาไปให้ประธานรัฐสภาแล้ว ท่านหายไป 33% ไม่ใช่นะครับ แต่ประธานรัฐสภาจะมีอำนาจเพราะเขาไม่ให้ประชาชนใช้ไง เขาล็อกไว้ไม่ให้ท่านใช้พูดง่ายเอาไปให้ประธานศาลและประธานศาล รัฐสภาใช้ 33.3% หรือ1ดุลแล้วก็ไปให้นายกใช้อีก แล้วก็ไปให้ประธาน ศาลใช้อีกนะเป็นแบบนี้ซึ่งเราจะได้ยินง่ายๆก็คือ สามดุลก็คือ นิติบัญญัติตุลาการ นะกับรัฐบาลนะ เรารู้เข้าใจกันอยู่แล้วนะตรงนี้นะผมไม่ต้องขยายอีกนะผมว่าคงรู้นะครับว่าชาวบ้านคงเข้าใจนะ ว่ามีศาลมีรัฐสภามี นายกเนี่ยสามอันเนี้ยสามดุลเนี่ยประเทศไทยใช้อันนี้อยู่เอาไปจากประชาชนนะเอาไปจากตัวท่านนะเอาไปจากบัตรประชาชนท่านนะ ฟังเข้าใจไหมประชาชน ท่านต้องฟังเรื่องราวผมให้เข้าใจนะนี่คือเทคนิคชั้นสูงท่านต้องฟังนี่เข้าใจนะว่าบัตรประชาชนท่านอะไรนะ ท่านเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศนะเป็นอำนาจเดียวกับพระมหากษัตริย์ซึ่งร.7ไม่ได้ให้ร.8ไม่ให้ร.9และไม่ให้ร.10แต่ให้มาประชนให้ประชน นะร.7ให้ประชนในวันที่2มีนา2477ให้มา90ปีประชนยังใช้ไม่เป็น เพราะรัฐธรรมนูญทุกฉบับมันเขียน มันต้องเขียนบอกนะ มันต้องเขียนบอกว่าอำนาจของรัฐธรรมนูญที่เป็นแค่กระดาษกับเบิกเนี่ยมันไม่มีอำนาจโดยธรรมชาติโดยปกติไม่มีอำนาจหรอกใครก็ได้เขียนเพื่อคุณเขียนไปก็เขียนได้หมดอะ แต่ว่าเขียนแล้วเนี่ยมันจะมีอำนาจก็ต่อเมื่อ ผ่านกระบวนการทูลเกล้านะผ่านกระบวนการทูลเกล้า รับรองอย่างเงี้ย นะครับเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ผ่านมติเสียง มีเสียงอีกนะ เอาละกระบวนการตรงนั้นขอข้ามไปแล้วกันเอาเป็นว่าประชาชนเนี่ยจงทรนงตนยืดอกได้แล้ว ท่านต้องทรนงตนยืดอกได้แล้วนะเพราะอำนาจอธิปไตยที่เราเจ็ดให้มาเป็นอำนาจสูงสุดของประเทศ แล้วท่านน่ะ มีสิทธิ์ ในรูปร่างขวานทองของประเทศไทย แล้วในขณะเดียวกันก็มีสิทธิ์อยู่ในรูปร่างของที่ดินท่านของบ้านแต่ละหลัง ของบ้านแต่ละหลังผมเทียบสเกลให้เห็นระหว่างประเทศทั้งประเทศกับบ้าน หลังหนึ่งมีพื้นที่หลายนะ มันเป็นอันเดียวกันอ่ะ มันเป็นอันเดียวกันมันเป็นสเกลเดียวกันถ้า จะสืบสเกลไปหากันนะ ก็จะบอกว่า จากประเทศนะสมมติเล็กลงมามันก็จะเป็นภาคใช่ไหม เป็นภาคภาคเหนือภาคใต้ถูกไหม ก็แล้วแต่หน่วยงานนั้นจะตั้งเป็นภาคเป็นภาคอย่างเช่นทหารก็มีภาค แม่ทัพภาคกองอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นภาคจากภาคเล็กลงไปก็เป็นมณฑล ซึ่งมณฑลจะประกอบไปด้วย3 หรือ 5 จังหวัดจึงเรียกมณฑล จากมณฑลเล็กไปอีกก็เป็นจังหวัด จากจังหวัดเล็กไปอีกก็เป็นอำเภอ ถูกไหมฮะ จากอำเภอก็มาตำบล จากตำบลเป็นหมู่บ้าน จากหมู่บ้านไปไหนอ่ะ ท่านว่าไปไหนจากหมู่บ้าน หมู่บ้านมันเล็กแล้วนะ หมู่บ้านประกอบไปด้วยบ้านใช่ไหมเพราะหมู่บ้านเนี่ย จากหมู่บ้านก็มาบ้านไง จากบ้านไปไหนจากบ้านไปห้อง นี่ผมให้ท่านเห็นภาพสเกลเหล่านี้ตั้งแต่ประเทศไทยจนต้องไปถึงห้องอ่ะมันเล็ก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 ลงท่านเห็นไหม มันสัมพันธ์กันไปเป็นอันเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกัน ห้องพื้นที่ห้องใครเป็นเจ้าของห้องนี้คุณก็ดูแลห้องนี้เป็นห้องของฉัน ภายในบ้านก็ตกลงกันไงไอ้นี่บ้านนี่ห้องฉันนั่นห้องเธอ ห้องใครห้องมันห้องพ่อห้องแม่ห้องลูกก็ว่าไปทุกคนก็มีสิทธิ์ในห้องไอ้นั่นแหละอำนาจอธิปไตยเหมือนกัน พอใหญ่ขึ้นมาหน่อยภายในบ้าน โตจากบ้านไปไหนก็เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านก็เป็น ตำบลเป็นอำเภอเป็นจังหวัดเป็นมณฑลเป็นประเทศเป็นภาคแล้วเป็นประเทศเห็นภาพไหมฮะ สเกลอันเนี้ยเป็นเรื่องเดียวกันหมด เข้าใจยังเห็นภาพยังต้องเห็นภาพนะเมื่อเห็นภาพคราวนี้เราจะหยิบมาใช้ละเหมือนเราได้เห็นเครื่องไม้เครื่องมืออ๋อไอ้นี่ตัวใหญ่ แม่เหล็กใหญ่แม่เหล็กเล็กแม่เหล็ก ท่านจะไปใช้งานแต่ละประเภทมันก็ แต่ละแบบแต่ละจุดประสงค์ถูกไหม คราวนี้เราจะใช้ละ เราใช้อำนาจอธิปไตยในระดับบ้าน กับห้องเข้าใจไหม บ้านกับห้องมีอำนาจอธิปไตยเต็ม เต็ม แล้วท่านจะใช้อำนาจอธิปไตยในระดับหมู่บ้านก็ได้ ออกเสียงในระดับหมู่บ้านออกเสียงในระดับอำเภอออกเสียงในระดับจังหวัดออกเสียงในระดับ มณฑลออกเสียงในระดับ ภาคออกเสียงในระดับ ประเทศได้ พูดง่ายท่านวิ่งแล่นไปในสเกลทั้งหมดนี้ได้ ท่านมีสิทธิ์ที่จะโหวตในสเกลทุกระดับไม่ว่าใหญ่ระดับชาติตรงนั้นเล็ก ระดับหมู่บ้าน แต่ทีนี้ผมจะฉายภาพอีกภาพหนึ่ง ภาพนี้สำคัญมาก ก็คือระดับประเทศ ลงมาถึงระดับหมู่บ้านเนี่ยผู้ที่รับผิดชอบอย่างระดับประเทศผู้รับผิดชอบก็คือนายกรัฐมนตรี อย่างจังหวัดผู้รับผิดชอบผู้ว่า นายอำเภอรับผิดชอบอำเภอตำบลก็ อบต. นะ ลงไปก็เป็นผู้ใหญ่บ้านถูกไหมฮะ พวกนี้แหละพวกนี้เป็นหัวหน้าของแต่ละพื้นที่เนี่ย เขาเหล่านี้กินเงินเดือน ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีจนถึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาเหล่านี้กินเงินเดือน พวกนี้เป็นกลไกรัฐกินเงินเดือน กับเล็กไปอีกอันหนึ่งก็คือเป็นบ้านใช่ไหม บ้านกับห้อง ถามว่าบ้านกับห้องกินเงินเดือนไหมเปล่าไม่ได้กินเดือนแถมต้องเสียเงินให้กับรัฐเพื่อไปจ่ายให้กับ นายกจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่บ้านแล้วพวกเขาทำงานไม่ได้เรื่องเลย พวกเขาทำงานไม่ได้เรื่องภาพนี้ท่านต้องเห็น ต้องเห็นนะนี่คือเทคนิคชั้นสูงท่านต้องเข้าใจอันนี้อย่างแจ่มแจ้งนะครับเพราะนี่คือความจริงเรื่องจริง นะ ไม่ได้มาปั้นแต่งอะไรนะ ท่านเสียภาษี ทุกวัน ให้กับรัฐ รัฐก็ มีพวกขี้โกงก็เพราะว่ากลไกรัฐเนี่ยแหละมันก็ไปทำให้น้ำมันแพง ทำให้อะไรแพง คือพูดง่ายเรามาอาศัยพวก นายกจนกระทั่งมาถึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เห็นผมส่ายหัวไหม ต่อไปนี้ไม่ต้องอาศัยพวกเขาแล้ว ไม่ต้องอาศัยแล้วพวกเขาจะไม่มีนะฮะจะไม่มี นี่คือเรื่องใหม่และเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญที่คนไทยทุกคนที่มีบัตรประชาชน ต้องฟังเรื่องราวที่ผมพูดไม่ใช่ผมบังคับท่านนะบัตรประชาชนท่านบัตรประชาชนท่านบังคับให้รู้เรื่องนี้ให้เข้าใจเทคนิคนี้ ให้เข้าใจแล้วเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เสียที เพราะท่าน ไม่เข้าใจอย่างเนี้ยท่านเข้าใจอยู่แต่ว่าฉันต้องรอรัฐบาลฉันต้องเลือกพรรคนั้นพรรคนี้เนี่ย แล้วฉันต้องแบ่งข้างแบ่งฝ่ายทะเลาะกันตีกันฉันชอบพรรคนั้นพรรคนี้ถล่มกัน ถามว่ามันใช่ไหมเนี่ย ใช่ประเทศไทยไหมเนี่ยที่ต้องมาแตกแยกกันเพราะพรรคการเมืองเนี่ยนะมันใช่ไหม แล้วเวลาผู้พรรคท่านก็ถูกเอาพูดง่ายท่านถูกพรรคการเมืองหลอกเป็นกบต้มนี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ในการจัดเลือกตั้งจนได้นายกเศรษฐาเนี่ย เป็นกบต้มเนี่ย ท่านเข้าใจแจ่มแจ้งเลยนะผมไม่ต้องอธิบายเลยนะ เพราะฉะนั้นพวกพรรคการเมืองไม่ใช่ที่พึ่งของท่าน และนายก ถึงผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันไม่ใช่ที่พึ่ง พวกนี้เป็นกลไกรัฐที่อยู่ในกระบวนการวงจรอุบาท วงจรอุบาทนะที่มันทำมันเสื่อมมัน ไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะไม่เป็นประโยชน์เจอของอนาธิปไตย ที่เราเป็นเจ้าของอยู่ แต่ที่นี่เขาไม่ให้เราใช้ รัฐธรรมนูญไม่ให้เราใช้ แต่เรามีอยู่นะและไม่ได้หมดไปนะไอ้ที่เขาไปให้รัฐสภาหนึ่งดุลไปให้ นายกหนึ่งดุลไปให้ศาลหนึ่งดุลเนี่ย ไม่ได้เราหายเกลี้ยงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอำนาจอธิปไตยมันไม่ได้เป็นรูปธรรม ถ้าเป็นรูปธรรมมึงอ้าวฉันตัดของเธอไป สามเหมือนขนมอ่ะเหมือนพิซซ่าแล้วกันเป็นวงกลมอ่ะฉันตัดไปสามสาม เอาไปเอาประธานรัฐสภาไปกินซะ นายกก็ไปกินอีกเหลืออีกหนึ่งสองไอ้2 ส่วน 3ไปกินประธานศาลก็ไปกินซะเนี่ย ถ้าเป็นรูปธรรมอ่ะ ใช่ ท่านเป็นเจ้าของ พิซซ่าแล้วอยู่ ถูกกินไปหมดเลยไอ้พวกนี้เอาไปกินแล้วท่านก็ไม่ได้กิน ถูกไหมถ้าเป็นรูปธรรมท่านไม่ได้ แต่ อำนาจอธิปไตยสูงสุดมันไม่ได้เป็นรูปธรรมมันเป็นนามธรรม มันเป็นนามธรรม เวลาที่รัฐสภาได้ไปหนึ่งดุลเนี่ย ได้เพราะว่าประชาชนเอาไปจากประชาชนเนี่ยจึงได้เป็นหนึ่งดุล โดยกฎกติกาของรัฐธรรมนูญ แต่ประชาชนไม่ได้สูญหาย พูดง่ายๆท่านคือเจ้าของลิขสิทธิ์ ให้รัฐสภาเอาไปซะ1 ใน 3นะให้นายกเอาไปใช้1 ใน 3ให้ศาลเอาไปใช้1 ใน 3ประชาชนให้เอาไปใช้ ท่านเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ เหมือนท่านอนุญาตให้เอาไปใช้อะ เพราะนั้นท่านจะเป็นผู้ที่มีอำนาจอธิปไตยอยู่เต็มร้อยตลอดเวลาทุกวินาทีโปรดเข้าใจอันนี้ให้ถูกต้องทั้งประเทศ ไม่ใช่ว่าท่านไม่มีเลยแล้วเขาคืนมาในวันเลือกตั้ง ท่านเข้าใจกันอย่างนี้ทั้งประเทศอ่ะ เข้าใจว่าท่านหมดละเขาเอาไปให้ประธานศาลหนึ่งดุลให้นายกหนึ่งดุลให้ ศาลหนึ่งดุลเราหมดเกลี้ยงไม่มีเลยถึงเวลาก็คืนให้ในวันเลือกตั้งเราก็ภูมิใจดีใจโอ้ยวันนี้ฉันมี หยุดงานเลยเสียเงินเสียทองเสียเวลาแล้วไปเลือกใคร ดีใจไปเลือกอะไรรู้ไหมไปเลือกเก้าอี้ถ้าไม่ได้เลือกไอ้ตัวคนนั้นเบอร์นั้นเบอร์นี้หรอก ถ้าไม่เลือกเก้าอี้นะเลือกเก้าอี้ให้ลูกน้องโจรใส่สูทนั่ง ท่านไปเลือกเก้าอี้นะไม่ได้เลือกไอ้คนนั้นนะ ท่านเลือกไอ้คนนั้นถึงแม้คนนั้นถ้าเข้าไปนะ มันมีเก้าอี้มันได้นั่งมันจึงยกมือแล้วเวลามันยกมือมันยกมือให้เป็นประโยชน์กับพรรคการเมือง มันไม่ได้ยกมือเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะถ้ามันยกมือเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเมื่อไหร่นะมันจะถูกพรรคขับออกนี่คือรัฐธรรมนูญประเทศไทยเขียนเอาไว้แบบนี้ นะถ้าใครนี่เห็นประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่าประโยชน์ของพรรคคุณโดนขับออกแน่ นี่คือความเพี้ยน นี่ความเข้าใจผิด นี่ความพิลึกพิลั่น แล้วคุณจะรักษาประเทศนี้เอาไว้เหรอครับ มันเป็นประเทศไทยปลอมนะครับ นี่คือประเทศไทยปลอมโปรดรู้ไว้ด้วยใช้ประชาธิปไตยปลอมมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้และใช้หลักนิติรัฐซึ่งประชาชนเสียเปรียบตลอด ไม่ใช้หลักนิติธรรม นิติธรรมคือเครื่องมือของประชาชนแต่ประชาชนไม่ได้ใช้เลยแล้วประเทศนี้ไม่ประกาศใช้นิติธรรมประกาศใช้นิติรัฐ นิติรัฐคือตัวกฎหมายไงตัวบทกฎหมาย เพราะนั้นประเทศนี้ใครมีอำนาจก็อยากอะไรคุณตามเป็นกฎหมายได้เลยก็เป็นประโยชน์ต่อเขา ไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเพราะนั้นประชาชนเสียเปรียบอยู่ล่ำไป เข้าใจยัง เสียเปรียบมาตั้งแต่ นายกจนถึงผู้ใหญ่บ้านอ่ะ เข้าใจนะไอ้ส่วนคนที่ทำดีตั้งใจทำดีทำไปก็ถูกกลั่นแกล้งมั่งถูกมองเป็น คือไม่เจริญงอกงามอ่ะคนดีไม่เจริญงอกงามอ่ะแล้วคุณจะรักษาประเทศนี้เอาไว้หรอ